เดี๋ยวครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นด่านโรงเรียนกัน กับสุนัขปีศาจนะครับ ในโหมดปานกลางนะโหมดปานกลาง เพราะว่าผมยังไม่ค่อยชินกับด่าน ไม่เหมือนอะไรพวกคฤหาสน์อะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นคฤหาสน์นี่โหมดฝันร้ายก็ยังพอผ่านได้ใช่ไหมล่ะแต่อันนี้แบบเป็นโรงเรียนด้วยไง มันก็เลยแบบมันยังไม่ชินกับแมปอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่ แล้วตอนที่ผมลองเล่นมันก็เจออายน้อยมากอ่ะ บางทีผมแบบอาจจะหาไม่ทั่วเอง บางทีมันอาจจะแบบมีอายเยอะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าผมหาไม่ทั่ว ถุงมันอยู่กระจายกันเลยนะครับ เพิ่งเจออายอันแรกเอง ยังไม่ชินกับด่านเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถ้ารู้จุดพื้นที่รู้ตำแหน่งของถุงของอายอะไรก็จะชิน แล้วก็เล่นง่ายขึ้น แต่ว่าผมเจอเนื้อรัวๆเลย ดูดิ เนื้อ4อันละ ถ้ามันมีหมามาก็โยนเนื้อเหมือนเดิม แล้วหมามันก็จะกินเนื้อแล้วเราก็วิ่งฝ่ามันไปได้เลย โยนเนื้อดักเลย โอเคมันไปแล้ว ให้มาทำไมเนื้อก็ไม่รู้ตั้งเยอะแยะ แต่ไม่เห็นให้อายเลย ผมว่าถ้าเล่นด่านนี้ในโหมดฝันร้ายผมว่าน่าจะยากเลยแหละ เพราะว่าแบบประตูมันเปิดได้ด้วย โยนเนื้อดักไว้2ทางเลยนะครับ โอเค เรามารอดูกันนะครับว่าหมามันจะมากินเนื้อไหนก่อน โอเคด้านหน้าผมเลย เนื้อก้อนเมื่อกี้ก็เก็บไม่ทัน เปลี่ยนชั้นเลยเปลี่ยนชั้นเลย โอ้โห เนื้อเยอะมาก หมาอยู่ชั้นบน ผมรู้สึกไม่ค่อยชินกับด่านเลย ผมเล่นได้ไม่กี่ครั้งเอง ตอนนี้แทบไม่กลัวละ เนื้อเยอะจะตาย หมามาก็โยนเนื้อ แล้วก็มันก็จะกินเนื้อแล้วเราก็วิ่งผ่านได้ แล้วเราก็มีเนื้อตั้ง 9 อัน โอ้โห เดี๋ยวมาตรงนี้แล้วรอดูว่ามันจะมาตรงไหน โยนดักไว้สองทางเลย มันมาตรงนั้นข้างๆผมเลย โอเค เนื้ออีกอันก็เก็บไม่ทันเหมือนเดิม หมามันตามเรามาด้วยนะครับ แอบเข้าห้องตึงๆนะครับ
โยนเนื้อเลย
มันไปแล้ว โอเค มันไปแล้ว
เย้
ทางออกอยู่ชั้นบน เหมือนทางออกมันจะสุ่มเกิดด้วยนะครับ ว่ามันจะอยู่ชั้นไหน ตอนนี้ได้ 18 ถุงละ เนื้อก็มี 9 อัน โอ้โห แล้วดูอาย อายมี 2 อัน
ครบแล้ว
โอเค ออกเลย ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย กดติดตามด้วย